สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววิลาวัณย์
สวัสดีค่ะ
อาแล
ดิฉันชื่อนางสาว Suttikan Jahea
ดิฉันชื่อนางสาวอรพิน อุโรย
วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการให้อาหารไก่และวิธีการเลี้ยงไก่ด้วยกันนะคะ ตามมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่เลี้ยงไก่แล้วนะคะ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าเล้าไก่ค่ะ เรามาดูข้างในกันค่ะ
แค่ตากล้องเข้าก็
และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญในด้านการเลี้ยงไก่นะคะ อยากจะสอบถามว่าอาหารไก่นี่ให้แบบเดียวกันหมดหรือว่าแยกคะ
อ่านะคะ ที่นี่เราให้แบบเดียวกันหมดนะคะ เพราะว่าเราเป็นไก่พื้นบ้านนะคะ เราให้เป็นข้าวเปลือกค่ะ
มีวิธีการดูแลไก่ยังไงบ้างคะ
อ่าวิธีการดูแลไก่ที่นี่นะคะ เราปล่อยเป็นธรรมชาติเลยละค่ะ แล้วเราให้อยู่ในคอกไก่ ในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็การดูแลคอกเนี่ยเราทำความสะอาดเป็นอาทิตย์ละครั้งนะคะ ส่วนมูลของไก่เราไปใส่ในผักที่เราได้ปลูกไว้ค่ะ
เมื่อไก่ตายควรกำจัดอย่างไรคะ
เมื่อไก่ตายนะคะ เราเอาไก่นะคะ แล้วก็ไปฝังไว้ในดินค่ะ เพื่อที่จะไม่แพร่เชื้อโรคให้กับไก่ตัวอื่นนะคะ
ไก่นี่กินเศษอาหารได้หรือไม่คะ
ถ้าเป็นเศษอาหารที่เป็นผักหรือว่าเป็นเศษข้าวได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกระดูกอะไรไก่กินไม่ได้นะคะ
อยากทราบว่าไก่ออกไข่ได้นานแค่ไหนเหรอคะ
อ่านะคะ นี่ไก่ที่เราเลี้ยงเป็นไก่พื้นเมืองนะคะ ซึ่งเราสังเกตว่าไก่พื้นเมืองนี่มาออกไข่ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงไก่ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ และคลิปในวันนี้ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องการเลี้ยงไก่หรือการให้อาหารไก่